ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เมียหลวง บทที่ 167 และตอนจบ บทที่ 167 กูชิงจูไม่เคยคิดมาก่อนว่าการคลอดลูกนั้นจะเจ็บปวดถึงขนาดนี้ขณะที่ว่ากระดูกแทบจะแตกกล้ามเนื้อแทบฉีกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเสียจนเสียงแหบเสียงแห้งไปเลยทีเดียวร่างกายของนางราวกับถูกผ่าแยกออกจากกันกลุ่มมามาที่อยู่ข้างกายคอยบอกให้นางผ่อนคลาย และให้นางผ่อนลมหายใจเข้าออกออกแรงเบ่ง ซึ่งกูชิงจูพยายามที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นางพยายามจนกระทั่งอ่อนเพลียหมดเรี่ยวแรงสติค่อยๆเลือนรางลงทุกขณะสุดท้ายก็แว่วเสียงเหมือนมามาข้างกายตะโกนว่ามีภาวะตกเลือดรีบเตรียมยาเร็วตกเลือดหรือคำนี้เป็นคำที่น่ากลัวเสียจริงเชียวสติของกู้ชิงจูลองลอยกลับเข้าไปในอดีตเฝ้ามองเลือดกะละมังแล้วกะละมังเล่าที่ยกผ่านหน้านั่นคือลูกของนางหรือแท้จริงแล้วนางไม่มีวาสนาที่จะมีลูกหรือต่อให้นางมีชีวิตต่อไปก็ไม่สามารถมีลูกได้เช่นนั้นหรือนี่คือชะตากรรมของนางหรือความคิดเช่นนี้ราวกับยาพิษที่ลามไปทั่วทั้งร่างแต่แล้วจู่ๆร่างกายที่ตึงเครียดมาตลอดก็ผ่อนคลายกระทันหันในขณะที่สติยังเลือนรางนางคล้ายกับโผล่ไปยังที่ที่มืดมนแห่งหนึ่งบริเวณนั้นมีเพียงจุดเดียวที่เป็นต้นกำเนิดของแสงนางเดินเข้ามาหาต้นกำเนิดของแสงพลันเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งยืนกวักมือเรียกกูชิงจูก้าวเข้าไปหาหน้าตาของเด็กน้อยมองเห็นไม่ชัดเจนนักแต่นางกลับรู้สึกว่าเด็กคนนี้คือลูกของตนลูกน้อยที่เคยสูญเสียไปแล้วคนนั้นนั่นเองกู้ชิงจูค่อยๆย่อตัวลงกางแขนทั้งสองข้างออกและโอบกอดเขาเข้าสู่กลางอกเพียงพริบตาเดียวเด็กก็สลายหายไปพลันข้างหูก็มีเสียงตะโกนขึ้นหัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้วสติของกู้ชิงจูกลับคืนสู่ร่างรู้สึกแค่เพียงว่าร่างกายของตนโล่งขึ้นได้ยินเสียงตะโกนไล่หลังออกมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่นางจะสลบไปอย่างอ่อนเพลียเป็นคุณชายน้อยเจ้าค่ะเป็นคุณชายน้อยยินดีกับผู้หญิงน้อยด้วยยินดีด้วยเจ้าค่ะโหผู้หญินเมื่อกูชิงจูลืมตาขึ้นมาอีกคราก็เป็นเวลาของไฟตะเกียงแรกเพราะนางคลอดลูกกลางดึกตอนที่คลอดออกมาจึงเป็นช่วงเช้าตรู่จากนั้นนางก็สลบสลายไปหลายชั่วยามในตอนที่ลืมตาพลันเห็นสีหน้าของฉีเสวียนเป็นคนแรกเขาขยับเข้ามาหาแล้วถามรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างหรือกูจิงจูที่ได้หลับไปแล้วตื่นหนึ่งจึงฟื้นตัวได้เร็วดีขึ้นมากแล้วแล้วลูกล่ะฉีเสวียนลูบหน้าผากของคู่จิงจูอย่างแผ่วเบาก่อนจะลุกขึ้นไปอุ้มลูกน้อยเข้ามาวางตรงข้างกายของนางกูจิงจูเบือนหน้าไปดูเห็นเด็กน้อยตัวเล็กแดงราวกับลิงนอนอย่างสงบอยู่ในผ้าห่อตัว ดูท่าน่าจะกินอิ่มนอนหลับไปแล้ว มือน้อยๆเหี่ยวย่นไปหมด ขนาดนอนหลับ นิ้วน้อยๆก็ยังขยับอยู่เป็นพักๆ กูชิงจูตะแคงเข้าไปหาเขา กล่าวออกมาจากใจประโยคหนึ่ง หน้าตาไม่ค่อยจะน่ารัก ฉีเสวียนทิ้งตัวลงไปนอนด้านข้าง ในระหว่างที่กู้ชิงจูหมดสติ เขาก็อุ้มนางกลับเข้ามาในห้อง เตียงและที่นอนหลังนี้ใหญ่พอจะให้สามคนนอนด้วยกันได้ ออกจะน่าเกลียดน่าชังจะตาย ดูปากน้อยๆนี่สิ เหมือนเจ้ามากทีเดียว กูชิงจูยิ้มออกมา เหมือนท่านนั่นแหละ ฉีเสวียนยิ้มตาม เหมือนเราทั้งคู่ ฉีเสวียนขยับเข้าไปหอมแก้มของบุตรชายฟอดหนึ่ง แล้วกุมมือของภรรยาเอาไว้ ทั้งสองนอนตะแคงเข้าหากัน โดยมีลูกน้อยนอนคั่นกลาง ดวงตาสองคู่สบประสาน เสวียนยื่นมือออกไปช่วยเหน็บ ผมเผ้าที่ตกปรกหน้าของกู้ชิงจู ขึ้นทัดหู ปลายนิ้วลูบไล้ไปมาอย่างแผ่วเบาอยู่ตรงข้างแก้มนาง ลำบากหูหยินแล้วนะ กู้ชิงจูจ้องมองเขา นึกถึงความรู้สึกที่ได้รับในตอนคลอดลูก ก็ลำบากจริงๆนั่นแหละ ก่อนจะก้มหน้าลงมองบุตรชาย นางถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง เพียงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้แสนจะคุ้มค่า เขาเป็นลูกของพวกเรา ลูกคนนั้นของพวกเรา แน่นอนว่าฉีเสวียนเข้าใจความหมายของภรรยา จึงกล่าวออกมาอย่างเห็นด้วย ข้าเองก็คิดว่าใช่อยู่เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่คืนข้ามักจะฝันเห็นเขาอยู่เสมอ เห็นเขาเลือดนองเต็มตัวด้วยกลับมายืนตรงหน้า อย่างสดใสมีชีวิตชีวา ลูกของเรากลับมาแล้ว คำว่ากลับมาแล้วของฉีเสวียนทำให้กู้ชิงจูน้ำตานอง เต็มหน้าอย่างอดไม่อยู่ ลูกน้อยจากไปนานเสียขนาดนั้น แต่สวรรค์ก็ยังเห็นใจ ในที่สุดก็มอบเขาคืนกลับมา ฉีเสวียนยื่นมือออกไปเช็ดคราบน้ำตาให้ภรรยา กล่าวออกมาอย่างอบอุ่น อย่าร้องไห้สิ เรื่องออกจะน่ายินดีเสียขนาดนี้ ร้องไห้มากๆหากคนอื่นมาเห็นเข้า ผ่านคิดว่าข้ารังแกเจ้า กู้จิงจูสูดจมูก ใช่ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ข้าจะไม่ร้องไห้แล้ว นางยื่นมือออกไปประสานกับฉีเสวียน มือของทั้งคู่วางทาบอยู่บนร่างของเด็กน้อย อย่างนุ่มนวลและแผ่วเบา คนในครอบครัวทั้งสามพักผ่อน รวมกันอย่างสงบสุข จบบทที่ 167 ค่ะ ตอนจบ ครึ่งปีให้หลังกู้อีเหยาเข้ามาเปิดหอสุราเป็นแห่งที่3ในเมืองหลวง หลังจากสิ้นเสียงประทัด กูชิงจูก็อุ้มเด็กน้อยตัวขาวนุ่มคลุ้งไปด้วยแป้ง คนหนึ่งเข้ามา ก่อนจะถูกเฒ่าแก่เนี้ยคนใหญ่คนโต ตรงเข้ามาต้อนรับ และนำขึ้นไปยังห้องส่วนตัวที่อยู่ชั้น3 กูอีเหยาเปิดห้องแยกต่างหาก ออกมาห้องหนึ่ง เป็นห้องส่วนตัวที่เปิดเอาไว้รับรองแขกของตัวเองโดยเฉพาะ เพิ่งจะได้ก้าวขึ้นไปชั้น3ก็เห็นร่างเล็ก ที่สดใสร่าเริงของเด็กน้อยคนหนึ่ง วิ่งออกมาต้อนรับ อีกทั้งยังวิ่งตะโกนไปด้วย โดยเรียกว่า ท่านป้า น้องอัน เชียนเอ๋อตอนนี้อายุ4 ขวบซ้ำยังพูดไม่หยุด กูชิงจูมักจะมาหานางอยู่บ่อยๆ หลังจากที่เข้ามาในห้องส่วนตัว ชีอันก็ถลาลงมาจากอ้อมกอดของกู้ชิงจู แล้วพาร่างที่กลมดิกเข้าไปคลุกอยู่กับเชียนเอ๋อพลันตะโกนเรียกพี่สาวอ้ออแอแอ เชียนเอ๋อพาชีอัน ตัวน้อยวิ่งเล่นไปมาอยู่ในห้อง ส่วนกู้ชิงจูและกู้อีเหยาก็นั่งดื่มชาอยู่ไม่ห่าง คิดไม่ถึงเลยว่า แค่กระดิกตัวเล็กๆน้อยๆเจ้าก็กลายเป็นสตรีที่มั่งคั่งร่ำรวยหนำซ้ำยังเปิดร้านค้าร้านแล้วร้านเล่าราวกับหน่อไม้กลางฤดูใบไม้ผลิกู้ชิงจูมองลงมาจากชั้น3หอสุราแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนชูเช่ห่างจากเหรินเอินถังไม่ไกลนักยามที่ยืนอยู่บนหอก็ยังสามารถมองเห็นป้ายร้านของเหรินเอินถังอีกด้วยจะพูดว่าลูกค้าหลั่งไหลกันเข้ามาราวกับเมฆเคลื่อนก็ไม่นับว่าพูดเกินจริงเป็นอย่างที่พูดเสียที่ไหนกันก็แค่3ร้านเท่านั้นเองกู้ชิงจูรับชามานางมองกู้อีเหยาที่นับวันก็ยิ่งมีท่าทีเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมทั้งรู้สึกยินดีกับนางจากก้นบึ้งของหัวใจในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีสาวใช้จากด้านนอกเข้ามารายงานบอกว่าเกี้ยวของคู่เราฟูเหรินมาถึงแล้วกู้ชิงจูและกู้อีเหยาต่างก็ตะลึงกันไปตามๆกันเพราะแม้กู้อีเหยาจะเคยรายงานข่าวคราวเกี่ยวกับการเปิดร้านในวันนี้ให้ท่านย่าแต่ก็คาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะยอมมาเยี่ยมพวกนางรีบลงไปต้อนรับกู้เหล่าฟูเหรินและประคองขึ้นมาบนหอกู้เหล่าฟูเหรินมองสภาพของหอสุราแล้วก็ยิ้มออกมาไม่หุบพอเข้าไปในห้องแล้วทั้งสองคนก็พาลูกๆเข้ามาคารวะท่านย่าทวดกู้ชิงจูรุดหน้าเข้าไปถามเหตุใดวันนี้ท่านย่าจึงว่างแวะมาล่ะเจ้าคะกู้เหล่าฟูเหรินกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มเสวียเอ๋อสอบชิงตำแหน่งจวีเหรินได้ข้าก็เลยอยากไปจุดธูปไหว้พระให้เขาเสียหน่อยจึงออกจากจวนตั้งแต่เช้าตอนกลางวันกลับมาพลันนึกขึ้นได้ว่าหอสุราของอี้เหยาเปิดกิจการในวันนี้ก็เลยแวะ เห็นแบบนี้ก็นับว่าไม่เลวเลยทีเดียวเมื่อพูดถึงกู้ชิงเสวียกู้ชิงจูก็รู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมากเจ้าเด็กคนนั้นจริงแล้วมีความมุมานะมากทีเดียวคราวก่อนสอบได้ตำแหน่งซิ่วไฉมาตอนนี้ก็ชิงตำแหน่งมหาบัณฑิตจวีเหรินได้อีกคาดไม่ถึงว่าจะเป็นคนรักเรียนเสียขนาดนี้ร้านนี้ไม่เลวที่ไหนกันล่ะท่านย่าดีมากๆเลยต่างหากเงินทองที่ข้าทำกำไรในช่วง2 ปีที่ผ่านมาข้านำมาถมหอสุราแห่งนี้ไปแล้วทั้งนั้นท่านย่าต้องชื่นชมข้าเสียหน่อยแล้วนะเจ้าคะกู้เหยากล่าวอย่างออดอ้อนอย่างน่ารักกู้เหล่าฟูเหรินหัวเราะตามแม่ข้าพูดผิดไปดีดีมากๆดีเชียวละหลานสาวของข้าชักจะมีความสามารถเกินไปแล้วพอคำกล่าวนี้ถูกกล่าวภายในห้องก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เฮ้อ คิดถึงปีนั้นที่ข้าเอาแต่เฝ้าเป็นกังวลทั้งวันทั้งคืนจนนอนไม่หลับเอาแต่คิดต่อไปว่าอี้เหยาจะอยู่อย่างไรในตระกูลเฮ่อที่ขาดคุณธรรมแต่โชคดีสวรรค์มีตาทำให้พวกเขาได้รับกรรมชั่วที่ตัวเองก่อเรื่องที่ตระกูลเฮ่ออยากขาดกับกู้อี้เหยาในครั้งนั้นก่อให้เกิดความโกลาหลมากมายกู้อี้เหยาถูกนินทาด่าว่าลับหลังจนเสียหายถึงแม้จะมีจวนอู่อันโหคอยช่วยเหลืออย่างลับๆแต่ปากของคนก็ใช่ว่าจะหยุดง่ายๆครั้นต่อมาตระกูลเฮ่อถูกปลดออกจากราชการถูกริบบรรดาศักดิ์ภายในเวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนจากจวนโหก็กลายเป็นเพียงสามัญชนส่วนกู้อี้เหยาที่ก้มหน้าก้มตาทนทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดหลายปีก็นับว่ามีผลพลอยได้ออกมาบ้างแล้วบุตรสาวที่ตระกูลเฮ่อรังเกียจเดียดฉันอย่างมากในปีนั้นตอนนี้นับวันก็ยิ่งเติบโต หนำซ้ำคนที่เคยพบเจอกับเชียนเอ๋อต่างก็พูดว่ามองแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นทายาทตระกูลเฮอดังนั้นเรื่องความไม่บริสุทธิ์ก่อนแต่งงานของกู้อีเหยาจึงถูกลบล้างต่างก็กล่าวกันว่าที่แท้พวกนางคือภรรยาและบุตรสาวที่เฮ่อผิงโจวทอดทิ้งไปอย่างไร้คุณธรรมนั่นเองกูอีเหยาถอนหายใจลึกๆครั้งก่อนที่ข้าเข้าไปในเมืองก็ได้พบกับเฮ่อผิงโจวหนหนึ่งด้วยเจ้าค่ะเรื่องนี้กู้อีเหยาไม่เคยเล่าถึงมาก่อนกูชิงจูและกู้เหล่าฟูเหรินจึงมองตากันแวบหนึ่งกูชิงจูโพล่งถามออกไปขอทำอะไรให้เจ้าลำบากใจหรือไม่เล่ากูอีเหยาเพียงส่ายหน้าไม่หรอกพี่รองตอนนี้เขาแทบจะไม่เหลือสภาพเช่นเก่าก่อนเขาเสพติดอู่ซือสานเจ้าของสิ่งนั้นพอติดเข้าไปก็ไม่ช้าเร็วคงไม่พ้นเรื่องวันตายหากว่าตระกูลเฮ่อยังคงรุ่งเรืองเขาคงไม่ตกลงมาถึงจุดที่น่าเศร้าสลดเช่นนี้ข้าเห็นเนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะใบหน้าก็สีเหลืองกว่าตามองแวบหนึ่งเกือบจะจำเขาไม่ได้เลยทีเดียวกูอีเหยาถอนหายใจพลางเล่าต่อเขาเห็นเชียนเอ๋อแล้วก็ยังอยากจะเข้ามาคุยกับนางเพียงแต่เชียนเอ๋อไม่รู้จักจึงหลบหน้าสุดท้ายเป็นอย่างไรพวกท่านลองทายดูสิ คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะยังมีหน้ายื่นมือมาขอเงิน จากข้าอีกด้วยแต่ข้าไม่ได้ให้ไปนะเจ้าคะข้าให้เด็กๆในร้านไล่เขาหนีออกไปก็เท่านั้นไม่ใช่เพราะว่าเสียดายเงินที่จะให้เขาหรอกนะเพียงแต่คนจำพวกนี้เราสงสารมากไม่ได้ประเดี๋ยวจะกลับมาแบมือไม่หยุดกูอีเหยาเล่าอย่างขุ่นเคืองกูชิงจูเองก็รู้สึกว่ามีเหตุผลสิ่งที่ตระกูลเฮ่อประสบอยู่ตระกูลฉีเองก็เคยผ่านมาก่อนแล้วเช่นกันในตอนนั้นหากฉีเซียนหมดอาลัยตายอยากไปทั้งแบบนั้นแล้วจุดจบสุดท้ายของตระกูลฉีก็อาจจะยังสู้ตระกูลเฮ่อในตอนนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะครั้งนั้นหลังจากที่ตระกูลฉีถูกค้นจวนและริบทรัพย์จนถูกเนรเทศออกนอกเมืองหลวงและลดขั้นให้ไปอยู่ที่ด่านชายแดนกันเลยทีเดียวซึ่งหากฉีเสวียนไม่ได้ยืนหยัดลุกขึ้นสู้พวกเขาคงจะตายกันอยู่ที่ด่านชายแดนโดยที่ไม่มีใครรับรู้ส่วนเรื่องจะกลับมานำพาตระกูลฉีให้ยิ่งใหญ่นั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง หลังจากที่ทานมื้อกลางวันที่หอสุราของกู้อีเหยาพวกนางก็นั่งคุยเล่นกันต่ออีกครึ่งค่อนวันจนกระทั่งเย็นจึงได้ตัดสินใจที่จะกลับจวนชีอันร้องไห้งอแงเพราะอยากอยู่เล่นกับพี่สาวต่อแต่ถูกกู้ชิงจูบังคับอุ้มขึ้นรถม้ากลับจึงได้แต่ต้องเกาะหน้าต่างของรถม้ายื่นหน้าออกไปอย่างน่าสงสารรถม้าค่อยๆกลับเคลื่อนออกไปอย่างจวนโหมุ่งหน้าไปยังทางที่พระอาทิตย์ตกแสงสายันส่องไปทั่วทั้งท้องฟ้าเสียงพ่อค้าบนถนนชูชเวแข่งกันตะโกนก้องผู้คนเบียดเสียดกันไปมาช่างเป็นภาพที่บรรยากาศครึกครื้นอย่างยิ่งกูชิงจูอุ้มชีอันนั่งอยู่ข้างหน้าต่างแสงตะวันร้อนสาดส่องเข้ามาบนร่างของสองแม่ลูกสองแม่ลูกสบตากันครู่หนึ่งสองตาของชีอันกระพริบอย่างเจ้าเล่ห์ส่วนกู้ชิงจูนั้นก็ดูจะสุขใจมากกว่าปกติ สิ่งที่เรียกกันว่าความสุขก็คือสบตานี่เอง วาสนาของคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้แค่ชั่วข้ามคืน ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแล้วก็วนผ่าน ดอกไม้ที่เบ่งบานย่อมมีวันโรยรา ใช่ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจะมีโอกาสหวนกลับมาแก้ไขได้อีกหน ดังนั้นพวกเราควรจะทนุถนอม เห็นค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มากที่สุด จบบริบูรณ์ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ค่อนข้างยาว แล้วแอดไม่สามารถอ่านให้จบได้ในรวดเดียวยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากติดตามกันต่อในเรื่องต่อไปด้วยนะคะสำหรับนิยายเรื่องต่อไป ก็คือเรื่องสาวนักฆ่าแห่งจวนแม่ทัพค่ะ เป็นนิยายเสียงเรื่องสั้นที่จบหนึ่งเล่มแค่นั้นนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา และคาดว่าพวกเราจะยังอยู่ด้วยกันกับแอดไปตลอดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ